ในสถานศึกษามันไม่ได้เน้นทักษะที่จำเป็นจะต้องใช้อย่างเช่นพวก critical skill พวก
อืมๆๆๆ
analytical thinking ฝึกคิดแบบวิเคราะห์หรือ
อือๆๆๆ
problem solving การแก้ไขปัญหาแล้วก็พวก tech พวก
อื้อฮือ ครับ
coding อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม หรือว่าวิธีการทำงานร่วมกับ
ครับ
AI อย่างเงี้ย แล้วอีกข้อหนึ่งที่ก็สำคัญซึ่งเรื่องนี้พี่ก็ผลักดันในหลายวาระนะแล้วก็เวลาไปพูดคุยภาครัฐก็คุยเรื่องนี้ตลอดก็คือว่า
ครับ
เวลาภาครัฐออกแบบหลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ย
ครับ
เขาก็บางทีมองแต่ในมิติของนักวิชาการแต่ว่าไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจ
ครับ อาใช่ๆๆๆ
ตอนเนี้ยเราก็เลยต้องใช้วิธีแบบว่าก็เดินสายไปพูดคุย
อื มๆๆ เออ ต้องเอาธุรกิจไปคุยเนาะต้องเอาธุรกิจไปคุยว่าฉันอยากได้แบบไหนถูกไหมครับเออจริงนะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออๆๆ
ไปออกแบบหลักสูตรร่วมกันกับเขาแล้วก็ในหลักสูตรที่ทำอะมันก็จะต้องเน้นแบบให้เกิดเขาเรียก
อ๋อ
experiential learning คือประสบการณ์เรียนรู้จากประสบการณ์จริงๆได้ทำจริง
ครับ
พี่ยกตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งแบบพี่ทำแล้วอาจารย์ก็ชอบมากแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะที่ทำให้ทีมงานพี่ได้รางวัล
อืมๆ ดีครับ
คือ เราอะองค์กรเราก็มีความจำเป็นจะต้องจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่สรรหาบุคลากรเพิ่ม เพราะว่าเราขยายสาขาแต่นี้เนี่ย
ครับๆๆ
เนื่องจากเราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าไอ้การขยายเนี่ยเนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ค่อยนิ่งเนาะผันผวนเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะยาวนานแค่ไหนทีนี้ถ้าจ้างคนเข้ามาแล้วอยู่ดีเกิดเศรษฐกิจไม่ดีจะต้องแบบว่า
ครับครับ อืม
จะจัดการ
โละ lay off อีก
ยังไงมันก็เออ lay off อย่างงี้เราก็คิดมากใช่ไหม
<chuckles> เดี๋ยวจะเรื่องใหญ่ <laughs>
ทีนี้ทีมงานน่ะเขาก็เก่งมากเลยต้องพี่ให้เครดิตทีมงานสรรหาพี่นะ
ครับ
เขาก็ไปพัฒนาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยอันนี้ name ชื่อได้มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะอันนี้ทำเป็น Pilot ก็ไปพูดคุยอาจารย์ก็ทำ
ครับ อา
project ชื่อว่า Recruitment Champion เราก็ไปออกแบบหลักสูตรให้กับเขาแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็เอาเด็กอะมาฝึกงานกับเราทั้งเทอม
ครับ
โดยออกแบบหลักสูตรเอาคนของเราอะไปสอนให้กับเขาว่าไอ้วิธีทำงานจริงๆเป็นยังไงเสร็จแล้วเนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มแล้วก็เอา
เออๆๆ อา
พนักงานของเราเนี่ยลงไปให้ความรู้เหมือนเป็นโคชแล้วก็ให้เขาทดลองทำจริงแข่งกันด้วยแข่งกันสรรหาโทรยังไงเทคนิคการสัมภาษณ์ทำยังไงการคัดเลือกใบสมัครทำยังไงอะไรอย่าง
ครับ อา เออๆๆๆๆๆ
เออ เขาก็ฝึกแล้วก็แข่งกันแล้วก็ทำแบบมีการ ให้รางวัลกันด้วยพอจบเทอมปุ๊บก็ประเมินเกรดจริงๆจังๆแล้วก็แข่งขันกันให้เงิน
ครับ อืม
มันก็ win กันทุกปาร์ตี้เลยพี่ได้งาน
เฮ้ย
มหาลัย แบบได้พัฒนาหลักสูตรที่เฮ้ย ผู้ประกอบการต้องการใช้จริง
ภาพรวมปีเนี้ยเท่าที่พี่จารุวรรณมองเห็นเนี่ยนะครับ คือเท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โฮร้านอาหารมันก็มีปิดตัวไปบ้างเนาะนู่นนั่นเนาะของเราเนี่ยเสริมสร้างความแข็งแกร่งไงบ้างครับพี่จารุวรรณมีปัญหาบ้างไหมกระทบบ้างไหมหรือว่าโอเคภาพรวมมันแข็งแกร่งยังไงเล่าให้ฟังนิดนิดหนึ่งได้ไหมนิดหนึ่งได้ไหมเออ
ค่ะ อา ได้ ได้เดี๋ยวเล่าภาพรวมธุรกิจอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเจาะ
เออ ดีครับดี
CRG
ดีครับ
ภาพรวมธุรกิจอาหารเนี่ยตอนนี้เทรนด์มันอย่างนี้ค่ะก็คือ
อืม
มันจะเป็นอะไรที่มาเร็วและไปเร็วมากนะคะก็คือ
โอ้โฮ
research เนี่ยของ KBank เขาทำออกมานะก็คือเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ร้านอาหารปิดตัวไป ร้านอาหารที่เปิดใหม่เนี่ยมัน drop ไป 30% นะแล้วก็ไอ้ที่เจ๊งปิดตัว
อา
มากกว่า 50% ในปีที่ผ่านมานะคะก็คือเปิดก็น้อยแล้วเพราะว่าแบบเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ไอ้ที่เปิดอ่ะก็
อืม อื้อฮือ ครับ
50% เจ๊งด้วยนะคะ
อืมอืมๆ
เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นยุคที่เราจะเห็นร้านอาหารล้มหายตายจากไปแบบรวดเร็วนะคะ
อือๆๆๆ
เทรนด์ถัดมาเนี่ยก็คือพวก new brand new concept เนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากเราจะเห็นเลยมันมีอะไรใหม่ๆเยอะมาก
ครับ
แล้วมันก็มาเร็วด้วยนะไปเร็วเห็นไหมเมื่อก่อนอะไรมีพวกสลัดชี่ชาไทยสลัดชี่อะโวคาโดอะไรเต็มไปหมดแล้วก็ไก่ทอดสารพัดรูปแบบใช่ไหมคะมี
ครับ เออๆๆ ใช่
อะไรอะอย่างโอ้กะจู๋เขาก็ทำไอ้โอจุ๊ยส์ออกมาอย่างเงี้ยน้ำผักน้ำผลไม้ปั่น
อาๆๆอา
คือมาเร็วมากแบรนด์ใหม่ New Concept มาเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นเทรนด์แล้วก็
ครับ อืม
เทรนด์ถัดมาที่เราเห็นก็คือพวกแบรนด์เก่าๆที่อยู่มานานน่ะที่เป็น mature brand หรือแบรนด์ที่
อา
อยู่มายั้งยืนยงแล้วเนี่ย
โอเค
ยกตัวอย่างแล้วกัน MK อย่างเงี้ย
ผมกำลังจะพูด
struggle
<laughs> ผมกำลังจะพูด
เห็นไหม
ผมเพิ่งไปคุยกับ CEO สุกี้ตี๋น้อยมาพี่จารุวรรณโอเค
นะ
อาต่อๆๆครับ
ใช่ไหม
<laughs>
พวกแบรนด์เก่าๆเนี่ย struggle คือพี่พูดตรงอย่าง CRG เองเนี่ยเราทำ
ครับ
KFC เนี่ย KFC ก็ struggle นะก็เหนื่อยไม่ง่าย
มีเหมือนกันเหรอครับเหรอครับ
เหนื่อยเพราะว่าอะไร
เออๆๆ
คนรุ่นใหม่ขี้เบื่อ คือไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคอะเปลี่ยนไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขามองหาอะไรที่มันใหม่ตลอดเวลาแล้วก็อะไรที่เป็นกระแสเป็นเทรนด์สามารถถ่ายรูปแชะแชร์ลง
เออ โอ้
Social ได้แต่แบบอย่าง MK อย่างเงี้ยถามรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เข้า
เออ
MK ไปถ่ายรูปแชะแชร์เปล่าใช่เปล่าคุณอาร์ตก็ไม่ใช่เปล่า
มันก็ไม่เนาะใช่ๆๆ
มันแบบ มันไม่มีอะไรเซ็กซี่แล้วไง ใช่ไหมมันต้องหาแบบ
ครับ
wow factor บ่อยๆอ่ะมันก็ต้องหาอะไรเซ็กซี่ตลอดเวลา
โอ้โฮ โอ้โฮ
เพราะนั้นแบรนด์เก่าๆเนี่ยก็ต้องงัดกลยุทธ์ออกมาสู้เต็มที่
เออๆๆๆๆๆๆอยู่เฉยไม่ได้อืม
เทรนด์ถัดมาที่ ใช่ๆเทรนด์ถัดมาเทรนด์ที่4อ่ะมันจะเป็นเรื่อง
อืม
Premiumization คือ
ครับ
ลูกค้าพร้อมจะจ่ายมากขึ้นเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้น
ครับ
เราสังเกตถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่า พวกแบรนด์พรีเมียมอ่ะยังขายดีนะ
อืม อือๆๆๆอืมๆ
ใช่ไหม พวกพรีเมียมยังขายดีดูดีเมื่อกี้ยกตัวอย่างโอ้กะจู๋ออกโอจุ๊ยส์มา
อืม
น้ำผักผลไม้แก้วละ200กว่าบาทแต่ก็คนก็ไปแห่คิวซื้อขายดีไหม
ขายดี ใช่ ใช่
หรือว่าเจมส์บูลองเจอรี่อย่างเงี้ยเจมส์ก็ขาย
ขายดี โอ้โฮ โอ้โฮ
นะ หรือแบบ
จริงๆๆๆ
พวกร้าน Chef's Table ดังๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ขายดี
เออๆๆๆๆ
เขาก็ไม่กระทบอืม
ครับ ซึ่งนั่นมันเป็น section ที่ค่อนข้างแบบโอเคกลุ่มเป้าหมายเฉพาะของเขาด้วยไหมครับพี่จารุวรรณครับถูกไหมครับถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
อาซึ่งมันไม่กระทบกับกำลังซื้อถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเออโอ้โฮ
อืม แล้วก็ตัวลูกค้าเองเขาก็มองหาอะไรที่มัน value แล้วก็แบบ ได้ประสบการณ์น่ะ เยอะขึ้นคือ
อาในสุขภาพ อะไรประมาณนี้
เอ่อไม่ใช่ไม่ได้มองแค่ราคาอย่างเดียวแล้วแต่เขามองว่าแบบเออมันมี
อืม โอเค
value ไหมมันสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆๆๆๆ
อาเนี่ยอันนี้ก็เป็น trend ที่ลูกค้ามองหา
อื้อฮือ
แล้วก็อีก trend หนึ่งที่แบบ
ครับ
มาเลยอะก็คือเรื่องพวก Digital Marketing เราจะเห็นเลยว่า
อืม
Digital Marketing สำคัญมาก
ครับ
แล้ว มันเป็นตัวที่ทำให้ร้านอาหารเนี่ยจะอยู่รอดไม่รอดก็อันนี้เลยนะเราสังเกตว่า
โอ้โฮ
มันมีบางร้านแบบ เออจะแย่ๆเฮ้ยแต่มันมาได้ด้วยไอ้ Digital Marketing นี่แหละโลก Social เนี่ย
Social Media เออ
เออ
เออใช่
เนี่ยจริง
<laughs> โอ้โฮอันนี้ทั้งๆที่มันไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดการรับรู้ผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วเอาตัวไปกินหรือไปสั่งซื้อนะพี่จารุวรรณมันสำคัญขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเห็นไหมออกมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแบบมันก็เลยทำให้อาชีพเกิดใหม่อะอย่างพวกยูทูบเบอร์
โอ้โฮ โอ้โฮ เอ
TikToker อะไรพวกเนี้ยนะรีวิวอาหารอย่างเงี้ยอืมร้านอาหารก็ต้องพึ่งพิงเรื่อง
อๆๆ ครับ อืม
Digital Marketing เยอะ
อืม
แล้วเราจะเห็นว่าเดี๋ยวเนี้ยหลายๆร้านน่ะตัวเจ้าของร้านเองอะต้องลงมาทำ
อืมๆ ลงมาเล่นเอง ถูกไหมครับ
เออลงมาอืมใช่
ลงมาเป็นตัวละครอะเหมือนเป็นพระเอกเหมือนเป็นนางเอกของเรื่องเนี้ยด้วยตัวเองถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
อืมเนี่ย
เดือดมาก
เดือดใช่ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็คือ
โอ้โฮ ครับ
ตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ <chuckles> พี่ว่าทุกร้านอาหารทุกที่เจอเหมือนกันหมดแล้วก็เรื่องต้นทุน
ครับ
กับพวกค่าแรงที่มันแบบเพิ่มขึ้นสูง
อือ
มากๆอืมที่เขาต้องแบกรับต้นทุนอะนะคะเพราะว่า
อื้อฮืออื้อฮืออื้อฮือ อืม ครับ
เราก็จะเห็นข่าวว่าไอ้อย่างค่าแรงขั้นต่ำก็ขึ้น
<chuckles>
ขึ้นตลอด
ใช่ๆๆๆ
ปีนี้ก็ขึ้นมา2 รอบ3รอบอย่างเงี้ยก็ต้นทุนอย่างอื่นก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะมันก็
<chuckles> <laughs> ครับ
ทำให้ ก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีโหดสำหรับธุรกิจร้านอาหารอืม
อืม โอ้โฮ CRG รับวันนี้ไงบ้างวางแผนยังไงบ้างภาพรวมสั้นๆนะพี่จารุวรรณเออ
ค่ะ อาภาพรวมสั้นๆ ธุรกิจของ CRG เนี่ยเราโชคดีที่ใน portfolio เรามี mix ที่หลากหลายคือหมายความว่ามีแบรนด์อาหารน่ะหลากหลายแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็จะมีแบรนด์ที่
ครับ อืมๆๆ
อยู่ยั้งยืนยงอย่าง KFC Mr. Donut ใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะได้รับผลกระทบอย่างที่บอกเมื่อกี้คนรุ่นใหม่ๆก็อาจจะแบบไม่ได้ว้าวกับเรามากแต่ว่าเราก็มีแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ในพอร์ตอย่างแบบ
KFC ใช่ๆๆ ครับ
Shinkansen หรือว่า Nama หรือแบบ คัตสึมิโดริซูชิสายพานอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบพัฒนา
อืม อือๆๆ
ใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะนะคะแล้วก็
ครับ อืม
แน่นอนว่า ตอนนี้ทุกองค์กรก็จะเจอปัญหาแบบเดียวกัน คือยอดขายมันอาจจะได้รับผลกระทบชะลอชะลอต้องบอกเลยชะลอ
ชะลอไหม อืม อืม
แต่ว่าเราก็ยังถือว่าทำได้ดี
อืม อืม
เพราะว่ายอดขายเราก็เติบโตจากปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเป้าดีนัก
ครับ อา
ที่เราวางไว้
เออ
ตอนนี้ทุกองค์กรก็เลยจะต้องมามุ่งเน้นเรื่องของการทำ productivity แล้วก็ efficiency
โอเค